คำเตือน การแต่งรถมีความเสี่ยง โปรดอย่าบอกราคาจริงกับเมีย มิฉะนั้นคุณอาจจะหัวแตก
สวัสดีครับผม พบกับ AKP Custom Wheel ครับ ร้านสำหรับรับแต่งรถสไตล์อเมริกาแล้วก็สไตล์ออฟโรดนะครับ วันนี้มี Ford นะครับ วันนี้มี Ford Ford Wide Body Raptor นะครับ มาทำรถที่ร้านเรานะครับ ก็หลักๆก็คือผมก็ปาดซุ้ม ปาดซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ใส่ล้อยี่สิบสองเข้าไป สเต็ป Ford ก็เป็นสเต็ปไม่ยกนะครับ ไม่ยกแต่ว่า ปาดซุ้มเอานะครับ ครับได้เลยครับ วันนี้ก็มาแต่งรถนะครับ เลือกตั้งเสร็จก็มาแต่งรถกันนะครับ ก็ Ford ก็จะหน้าทิ่มๆนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ยกใจผมอยากให้ยกหนึ่งนิ้ว แต่ว่าบางคนพี่บางคนก็ไม่อยากยกนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่พี่คนนี้อยากยกนะ แต่พอดีวันนี้มันวันเลือกตั้งไง เลือกตั้งผมก็ต้องไปเลือกตั้งนะครับ ก็คือทำรถได้พอประมาณ ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ก็คันนี้สเต็ปไม่ยกนะครับ Ford Wide Body เป็น Raptor ใส่ขอบยี่สิบสองนะครับ ยางสามสิบสามนิ้ว แล้วก็ Offset ลบสี่สิบสี่นะครับ เป็นล้อ Oasis นะครับ ยาง ยางนี่เป็น S L A S นะครับ S L A S เอ็ม ที นี่ครับ ก็ดอกสวยๆเลยครับ ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าข้างหน้าก็จะ ข้างหน้ามีปาดซุ้มนะครับ นี่ ปาดซุ้มล้อนะครับ ให้เลี้ยวผลแล้วก็มีปาดหัวบันได นี่ครับ ปาดหัวบันไดนะครับ ถามว่าติดไหมก็โดนเฉียดครับ ตามสเต็ปของ Ford โดนเฉียดเฉียดเฉียดก็ยังดีครับเฉียดแต่ว่าไม่ไม่โดนเต็มๆนะครับเฉียดไม่โดนเต็มๆไม่โดนเต็มๆมันก็ไม่ดังนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็ปาดเหมือนกัน
ปาดอะไรยังไงเนี่ยดูก่อนดีกว่าแล้วค่าอะไรด้วยใส่
อืม
เท่าไหร่นะพี่
นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งงานแล้วนะ ไม่มีอะไรต้องรีวิวมากนะครับ เพราะว่า ฟอร์ดเราทำมาหลายคันแล้วครับ คันนี้น่าจะเป็นคันที่ที่สิบสิบเอ็ดสิบสองแล้วมั้ง ผมทำมาเยอะแล้วนะครับ ฟอร์ดสเต็ปไม่ยกนี่คือ เราทำได้ครับ ผมทำได้นะ สบายๆครับไม่ต้องยกไม่ต้องเสียเงินค่าโช้คค่าปีกนกค่าก้อนรองหน้าหลังนะครับ ครับ ต่อนะครับ พอดี <laughs> ตัวไม้กันสั่นดินครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ สเต็ปยี่สิบสองก็นี่ครับยื่นถ้า wide body มาอย่างนี้ครับยื่นไม่เยอะนะครับกำลังสวยเลยผมว่ายื่นประมาณสักสองนิ้วหน่อยๆสองสามนิ้วอ่ะ คือทรงสวยเลยครับถ้ายื่นมาอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น Raptor แท้นี่จะยื่นเยอะนะครับ ถ้าเป็นตัว wide body เนี่ย จะยื่นไม่เยอะครับ ยื่นกำลังสวยเลย คันนี้ก็เป็น wide body มานะครับ สวยๆเลย ปาดก็ปาดนิดหน่อยครับ จริงๆมันปาดได้เยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมอ่ะ คิดว่าน่าจะต้องยกอีกนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ โดยเฉพาะหน้า จะได้ดูทรงสวยๆหน่อย ไม่งั้นหน้าทิ่มเกินเหมือนรถซิ่งครับ อุตส่าห์มาอเมริกาแล้วก็ต้องมาให้สุดครับ นี่ครับซุ้มเราก็ประมาณนี้นะ ทำรถก็จะไปอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนมั่นใจในร้านเรานะครับ เขาเรียกว่ามีศรัทธาในร้านเรานะครับ ก็ลองดูได้ครับ ที่ AKP Custom Wheel ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า นะครับ ชุดนี้ถ้าเบิกใหม่อยู่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ร้อยยางนะครับ ก็ เชื่อใจเราครับ เราจะทำให้เราจะพยายามทำให้เต็มฝีมือนะครับ สุดฝีมือของผมเลย ผมไม่มีหน้าร้าน ใหญ่ๆนะครับผมเป็น ร้านเล็กๆที่ทำหน้าบ้านตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น ความใส่ใจของผมก็จะมี มากเลยทีเดียว เพราะว่า ค่าเช่าผมไม่เสียนะครับ ผมทำงานที่บ้านไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับทำไปเรื่อยๆวันนึงทำได้สองสามคันก็ ถือว่า เก่งนะครับ ส่วน เขาเรียกว่า ราคาก็ ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีหน้าร้านไม่ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องเลี้ยงลูกน้องนะครับก็เลี้ยงแค่ลูกกับเมียสองคน พี่ๆสนใจก็ลองดูนะครับ มาครับงาน handmade เราทำเองครับ ทำเองกับเมียสองคน นี่ครับ ยื่นประมาณสองสามนิ้วนะครับ นี่ครับผมเดินมาฝั่งนี้ด้วย
ห้าพัน ห้าพันกว่า
นี่ครับ ลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งงานแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เขา ตอนนี้วันนี้เขาก็ นั่งชิวๆเลยที่ร้าน เดี๋ยวผมส่งงานแล้วนะครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวดูทีว่าเวลาวิ่งออกไปจะเป็นยังไง ครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งงานแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งงานแล้ว เดี๋ยวพี่เขาจะไปกินอาหารทะเลนะครับ จะไปกินอาหารทะเลที่บางขุนเทียนต่อ นอกจากจะมาแต่งรถแล้วแถวนี้ก็ยังมีอาหารทะเลอร่อยๆนะครับ นี่ครับ พี่ๆสองคนเขาก็กำลังคุยกับเจ๊จีอยู่ เตรียมส่งงาน รอพี่เขา ขึ้นรถนะครับ คุย มาได้เลยพี่ไม่เป็นไรขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ ที่ที่มาอุดหนุนนะครับ ลูกค้าที่มาอุดหนุนเราก็ขอบคุณมากครับทุกคนเลย วันนี้เป็นวันเลือกตั้งครับ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะครับ เลือกนายกที่เราชอบนะครับ นโยบายที่เราตรงใจนะครับ ครับ วันนี้ก็ส่งงานครับ Ford Ranger Wide Body เป็นตัว อ่า Raptor นะครับ Ford เทา ก็คันนี้ถ้า Wide Body ก็ยื่นไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ดูครับสวยๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ไปอเมริกาแล้วนะครับ รอเลย